คือทำอะไร
ฮะ
จอมยุทธไม่แกล้งตี
ยังไม่ตายเว้ย
สวัสดีครับวันนี้พา พี่น้องมาดู การเปลี่ยนซีลของรถ อิเซกิ 54 แรง เปลี่ยนซีลล้อหลังครับผม ตอนนี้ช่างกำลัง ถอดดุมล้อหลังอยู่ครับ
อ้าวยังถึง
เป็นไงช่างหิวข้าวยัง
ตามนั้นแหละครับ
ตาม
ตามนั้นเลยตามน้ำ
เท่าที่รู้กันรู้
อันนี้ลูกพี่ครับลูกพี่กำลังคุมงานครับ พี่กำลังคุมงานครับตอนนี้
ด้วยเลโม
ให้น้อง
กูร้อนตื่นแล้ว
ๆนักศึกษาที่มาฝึกงาน
กินดิน เต้
ให้เขาหัดทำนะครับ
ได้หนีได้ไหม
เออนี่เด้
คันนี้เปลี่ยนสองข้างครับผม ข้างนี้เรียบร้อยไปแล้ว รถคันนี้ใช้มาประมาณ4 ปีแล้วครับ เปลี่ยนไม่ยากครับ เปลี่ยนซีลล้อหลังถ้าทำเป็นนะ อันนี้ ต้องมีความชำนาญในการเคาะครับ เคาะไม่ดีแตกนะครับ
นำเลย
นำเลยเหรอ จะนำอะไร
นำเอาออกเลย น้ำลาด
น้ำให้เราดี อยากมีเงินจะร้อยร้อยล้าน เนาะ
เอาแม่มาจับแม่
ทำไมเนี่ย
หัวหน้าอันนี้ทำไมเนี่ยอันนี้นี่คือผงชูรสเหรอต้องชูรสไว้ใช่ไหม
เอาจังไงก่อนน้ำเลยดิ
อาชิโนโมโตะ
โอ้
น้ำเลยดิ
อันนี้เป็นสูตรครับพี่น้องอันนี้เป็นผงชูรสครับ
พอก่อน
โอ้ยอย่าไปเอาออกมันจะล้ม
โอ้เอาออกไม่ได้ครับมันชูรสไว้ครับไม่งั้นมันรถมันคว่ำมันล้มแน่ครับ
อย่างนั้นมันปีนแน่
โอ้ผงชูรสของแท้เลยเนี่ยโอ้สูต
ปลาอะไรครับ
รใครก็สูตรใครครับอันนี้สูตรช่างลี่ครับ
เอาไหม
เดี๋ยว อยากมีเงิน
เอายังโอ้โหคือยังว่ารถจีล่ม
รถล้ม โอ้ยังไม่ทันกันเลย
โอ้
อยากมีเงินสักร้อยร้อยล้าน
โอ้ออกมาแล้วนะครับผมออกมาแล้ว <laughs> จีดินฟงเสนา <laughs> ออกมาแล้ว ด้านในก็จะประมาณนี้ครับไม่มีอะไรเยอะครับเปลี่ยนง่ายครับผม
กับหน่อไม้นะครับ
เห็นคลิปหรอปะ
ไม่มีอะไรเยอะครับ รถคันนี้มีพิเศษครับดู อันนี้เป็น เหมือนก๊อกน้ำเลยครับ <laughs> เหมือนก๊อกน้ำเลย
อะไรครับ ต้มอยู่นี่หว่า
ขายถั่วต้มครับ
ต่ออันนั้นดิ
นี่ยัง
ต่ออันนั้นดิ
เครื่องมือพิเศษไปเลยครับผม
เออกระต่ออันนี้ดิ
เงียนสู
กูมาต่อ
น็อตตัวนี้ก่อนที่จะขันออกต้องทำยังไงช่างต้น
ฮะต้อง
ต้องตีมันครับ
เอา ไปลองมันออกก่อน
ไหนเป็นล็อก
สกัดออกก่อนครับสกัดออกก่อน
เขาเรียกว่าสกัดเหรอ
มีตัวล็อก
ครับต้อง ตอกตัวนี้เป็นน็อตพับได้ครับ
ค้อนต้องพูด
กันขายต้องตอกตัวนี้ออกก่อน พอตอกตัวนี้แล้วขัน กระแทกเพลาครับ แล้วก็เปลี่ยนซีลครับเดี๋ยวเรามาดูตอนที่แกะซีลออกได้ก่อนครับ
นำเลย ก่อนไหน
สงสัยเว้ย
หอยก่อนครับ
ฮอนตั้งแต่มันมา ไปฮอนได้เหรอสัตว์
ตอนนี้ก็คลายน็อตออกมาได้เยอะแล้วครับ
เดี๋ยวมุนไป
เออเมื่อกี้ดิน
สายลม สายลม ไปหมุนได้หมุนได้
ช่างก็ยังไม่ได้กินข้าวครับจะบ่ายโมงแล้ว
จะโมง
เอาก่อน
บ่ายโมง แน่นอยู่ครับตัวนี้
อุ้ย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 
ระวังระวัง
สังเกตที่ประแจครับจะเป็นประแจ ตัวใหญ่ครับ
เดี๋ยวมันสีอะไร
อันนี้เป็นประแจพิเศษเลยไหมช่างลี่
คือ
ช่างลี่บอกว่าเป็นประแจพิเศษครับแมนเพิ่นว่า
เมียนจ้ะ
หาซื้อว่าอะไรครับ
หาซื้อที่ไหนไม่ได้ครับ
มาแล้วอย่างมาน้ำบาท
ถ้าเกิดมีคนอยากได้ประแจแบบนี้ต้องทำยังไง
ซื้อรถครับซื้อรถ
ตัวละ 3,000 เก็บบ่ตัวละ 3,000
มีเมียเรียกเมียครับ
ตัวละ 3,000 โอ้
ผมก็มีซื้อนะ 3,000
เฮ็ดจังไดบ่ซื้อสิเอาจังไดคันมัน
ซื้อประแจ
ประแจเลื่อนคันเอาบ่
นั่งไห้แล้วครับ
ครับออกมาแล้วครับออกมาแล้ว
โอ้ ก่อนพักก่อน
ไปกินก่อน อย่านุ่งมาไง
เดี๋ยวช่างกรจะ ทำไงต่อนี่
หิวน้ำ
กระแทกเลยครับผม
เอากระแทกเลย
กินได้วะดีน้ำมันนี่
น้ำล้างมือน้ำล้างมือช่างลี่
กระแทกเลยครับ
เอ้า นั่งกิน บอกแล้วมันจะสวยลงวิลา
กระแทก
ชื่อขี้ โอ้
ดูครับดูครับกระแทกเลย
สายลม
หลุดออกมาทั้งยวงเลยทีนี้
ก็บอกเขาบอกความมาบอกเดี๋ยว
ตัวนี้เฟืองลูกปืนออกมาแล้วครับ ลูกปืนจะมี2ตัวครับ เรียบร้อย
โอ้ย เอา
โอ้โห ไงเลยบัด
แต่ความน่ารำคาญ ไปควงเขาไปเสียว
พอออกมาแล้วต้องตอกซีลออกครับตอนนี้ซีล
อะไร
ครับก็งัดซีลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เราก็จะปีนนะครับ
ขั้นตอนต่อไป ช่างลี่จะประกอบซีลตัวใหม่เข้าไปครับ
เราก็จะปีนทางนะครับปีนทาง
อย่าลืมใส่แหวนรองครับ ช่างลี่ใส่แหวนรองเข้าไปแล้วครับ วิธีใส่ครับ เรียบร้อยครับ ดูง่ายครับแต่ จริงๆแล้วถ้าไม่มีความชำนาญหรือว่าไม่ได้เปลี่ยนเป็นประจำค่อนข้างที่จะยากนะครับ ที่สำคัญเวลาประกอบพวกชิ้นส่วนภายในนี่ต้องให้สะอาดครับอันนี้เรามีการเป่าน้ำมันฉีดน้ำมันล้างอย่างดีเลยครับ ดูครับลูกน้องหิวข้าวครับ กินข้าวโพดแทน
นักเที่ยวนั่งลงมา
โอ้เมาแล้วไม่เป็นยังบอก
โอ้โห กินเอาข้าวโพดด้วยความอร่อยมากเลยครับ โอ้สงสัยคงจะหิวครับ ชวนไปกินข้าวไม่ไปกินครับบอกว่างานเสร็จค่อยกิน นี่ครับคนทำงานจริงๆเขาต้องอย่างนี้ครับ ช่างลีใส่เฟืองเข้าไปแล้วครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ประกอบเสร็จอีกทีนึงครับ